ว่าเป็นบททดสอบที่ที่จะเป็นบันไดขั้นแรกว่าเราพร้อมแค่ไหนที่จะ ไปเป็น หนึ่งในแปดทีมครึ่งนะครับสำหรับฟุตบอลโลก บอกเลยว่าเลบานอนเอง ในระยะหลังก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวนะครับเรื่องเรื่องของ tactical แล้วก็อันดับที่ ทำผลงานในใน FIFA Day หลายๆครั้งทำได้ดีนะเพราะนั้น เราฝากเป็นกำลังใจให้ให้น้องๆนะครับทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ก็ฝากเรียนเชิญแล้วกันนะครับแฟนบอล ผมไม่แน่ใจว่าบัตรตอนนี้ขายหมดหรือยังนะแต่ถ้ามีอยู่ก็ก็เชิญครับที่สนามไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราเพื่อเพื่ออย่างน้อยในการทำคะแนนใน FIFA Day มันจะได้มีโอกาสขยับขึ้นได้อีกนะครับมันก็เป็นเครดิตของทีมชาติไทย ก็ก็ยังมองว่าเราเล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านแล้วก็ผมเชื่อว่าเสียงเชียร์เป็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราทำได้ดีก็มีโอกาส ผมว่า เบียดเอาชนะอย่างน้อยก็ หนึ่งศูนย์ แล้วจริงๆแล้วผมว่าถ้าเราเกรดบอลถ้าเราพูดกันจริงๆเนี่ย เกมรุกอ่ะมันอาจจะเป็นเป็น percentage ในการที่จะโชว์ในในเรื่องของการไป ประสบความสำเร็จในในบอลระดับเอเชียเนี่ยผมว่ามันน้อยมากแต่ว่าผมอยากจะให้เพิ่ม percentage ของเกมรับ ซึ่งถ้าคุณมีเกมรับที่ดีเนี่ย มันมันยังคิดต่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วก็เกมรับเราไม่ดีเนี่ยเราเรามีโอกาสที่จะสะดุดได้ตลอดเพราะฉะนั้น แค่แค่นำเสนอแนวคิดว่าจริงๆแล้วมันต้องมันมันทุกอย่างมันมันสำคัญหมดแต่จริงๆงานมันกดดันอยู่แล้วนะครับงานโค้ชทุกคนมันกดดันอยู่แล้วมันพร้อมที่จะตกงานทุกวันถ้าผลงานคุณไม่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ไม่มีผลหรอกเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมาโน่เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาซึ่งการแต่งตั้งแบบนี้มันมันก็มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าพร้อมเสียบอ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่อาจจะเป็นแรงจูงใจนะให้มาโน่กับลูกทีมที่ที่เขายังคงยังคงให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมาโน่อยู่เนี่ยอาจจะมีพลังแฝงก็ได้ทำให้มาโน่ทำงานได้ดีก็ได้